ตัวแทนชาวบ้านและเกษตรกรในตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนำเอกสารยืนยันสิทธิการเข้าทำกินในที่ดินสปก.เข้าไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะคะขอให้ช่วยเหลือหลังจากได้รับความเดือดร้อนจากกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ชลประทานได้มีการเสริมระดับสปิลเวย์อ่างเก็บน้ำลำปะเทียทำให้น้ำท่วมนาข้าวไร่อ้อยและปาล์มค่ะรวมไปถึงสวนยางพาราที่ปลูกไว้เน่าเสียหายนะคะโดยไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลิตได้และมีเนื้อที่เสียหายแล้วประมาณ500ไร่ค่ะ ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าไม่สามารถเก็บผลผลิตขายได้ทำให้ไม่มีเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวและชำระหนี้ธกส.ที่กู้ยืมมาลงทุนทำงานเกษตรเฉลี่ยตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนบาทต่อครอบครัวและจะต้องมีการชำระทุกปีด้วยค่ะ จึงอยากขอร้องให้ทางชลประทานนะคะมีการลดระดับสปิลเวย์ลงเพื่อไม่ให้น้ำเอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน ส่วนนาข้าวอ้อยปาล์มและสวนยางพาราที่ถูกน้ำท่วมเน่าเสียหายไปแล้วอยากให้มีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาด้วยค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้รับเรื่องร้องเรียนเอาไว้นะคะและจะรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาพร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้าไปตรวจสอบรวมถึงดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ